สวัสดีค่ะ ดิฉันสุทธาทิพย์วาทิตพันธ์ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการประเทศไทยกับคดีปราสาทพระวิหารนะคะ อดีต ปัจจุบัน อนาคต และก้าวต่อไปความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาค่ะ ย้อนไปเมื่อ 50 ปีที่แล้วนะคะ เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2505 ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือที่ทุกท่านทราบดีว่าศาลโลกนะคะ ได้ตัดสินคดีปราสาทพระวิหาร โดยมีประเทศไทยและกัมพูชาเป็นคู่ความโดยในครั้งนั้นศาลโลกได้ตัดสินให้ตัวปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชาค่ะ และเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2554 ที่ผ่านมานี้เองนะคะ กัมพูชาได้รื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่ โดยมีคำขอไปที่ศาลโลกนะคะ ขอให้ศาลโลกตีความคำพิพากษาเดิมค่ะ โดยอ้างว่าคำพิพากษาเดิมไม่ชัดเจน และประเทศไทยยังไม่ได้ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลโลกเดิมนะคะ นอกจากนี้ยังได้ร้องขอให้ศาลโลกกำหนดมาตรการชั่วคราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่บริเวณใกล้กับปราสาทนะคะ ในโอกาสนี้ค่ะ ครบรอบ 50 ปีคดีปราสาทพระวิหารนะคะ ทางรายการได้เชิญวิทยากรจากกระทรวงการต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้โดยตรงนะคะ เพื่อที่จะมาให้ข้อเท็จจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานะล่าสุดของคดี แนวทางการต่อสู้คดีของประเทศไทย และขั้นตอนต่างๆต่อไปที่สังคมไทยและประชาชนชาวไทยต่างสนใจและต้องการคำตอบค่ะในโอกาสนี้ดิฉันขอต้อนรับวิทยากรทั้ง 3 ท่านของเราในวันนี้นะคะ ท่านแรกคุณณัฐวุฒิโพธิสาโร รองปลัดกระทรวงการต่างประเทศค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และท่านที่2นะคะ ท่านทูตวีรชัยพลาไสยเอกอัครราชทูตณกรุงเฮก และเป็นตัวแทนประเทศไทยในการต่อสู้คดีปราสาทพระวิหารค่ะ สวัสดีค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ คุณรัชนันทนานันท์อธิบดีกรมสนธิสัญญา และเป็นรองตัวแทนของประเทศไทยในการต่อสู้คดีปราสาทพระวิหารค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะ ในเมื่อกัมพูชาเนี่ยได้ขอให้ศาลโลกตีความคำพิพากษาเดิม ดิฉันจะขอให้ ย้อนกลับไปเวลาเมื่อปี 2505 นะคะ และเพื่อให้ทุกท่านเข้าใจตรงกัน ดิฉันจะขอถามท่านอธิบดีเป็นคนแรกนะคะ จะขอให้ท่านอธิบดีช่วยเล่าว่าศาลโลกเมื่อปี 2505 ได้ตัดสินว่าอย่างไรคะ
ครับในอันดับแรกนะครับก็อยากจะขอเรียนว่า เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2505 ศาลโลกได้มีคำตัดสินที่สำคัญอยู่ 3 ประการด้วยกัน ประการแรกนะครับศาลโลกบอกว่าปราสาทพระวิหาร ตั้งอยู่ในดินแดนภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา ประการที่ 2 ไทยมีพันธะที่จะต้องถอนกำลังทหารและตำรวจออกจากปราสาทพระวิหาร ประการที่ 3 ประเทศไทยมีพันธะที่ต้องคืนศิลปะวัตถุที่อาจจะนำออกไปจากปราสาทคืนให้แก่กัมพูชาครับ แต่ว่าอยากจะมีข้อสังเกตนะครับว่า ศาลโลกนะครับไม่ได้ตัดสิน เกี่ยวกับเรื่องเส้นเขตแดนแต่อย่างใด ศาลเพียงแต่ตัดสินเฉพาะเรื่องปราสาทพระวิหาร และศาลไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องเขตแดนว่าเส้นเขตแดนเนี่ยต้องเป็นไปตามแผนที่ภาคผนวกหนึ่งซึ่งเป็นแผนที่ที่กัมพูชาได้นำมาแนบไว้กับคำร้องตอนฟ้องคดีต่อศาลโลก แผนที่ภาคผนวกหนึ่งเนี่ย ก็คือแผนที่มาตราส่วน1:200,000ที่เรียกว่าระวางดงรักนะครับ หลังจากที่ศาลโลกได้มีคำพิพากษาออกมานะครับ รัฐบาลในสมัยนั้นเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินของศาลโลก แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ รัฐบาล ในสมัยนั้น เป็นสมัยของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ก็ได้ มีมตินะครับ เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม ปี 2505 ที่จะต้องปฏิบัติตาม คำพิพากษาของศาลโลก โดยได้กำหนดขอบเขต ของบริเวณปราสาทพระวิหารนะครับ และได้มีการล้อมลวด รั้วลวดหนามนะครับ คืนให้แก่ กัมพูชาด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยก็ได้ถอนกำลังทหารและตำรวจออกจากบริเวณปราสาท เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม ปี 2505 สำหรับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยก็ได้ยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยได้ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลโลกอย่างครบถ้วนแล้วนะครับ แล้วก็ในปีถัดมาเนี่ยเมื่อวันที่ 5 มกราคมเนี่ย เจ้านโรมศรีหนุก็ได้เสด็จไปเยือนปราสาทพระวิหารด้วยครับ
แสดงว่าหมายความว่าตามที่ท่านอธิบดีเล่าให้ฟังก็คือว่าศาลโลกเมื่อปี 2505 ได้ตัดสินแค่ตัวปราสาทพระวิหาร อันนั้นเป็นที่ยุติแล้วว่าเป็นของกัมพูชานะคะ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้มีคำพิพากษาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเขตแดน
ถูกต้องครับ
นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหลังจากนั้นต่อมาเราก็ได้มีการกั้นรั้วนะคะ ที่ท่านอธิบดีได้ชี้ให้เห็นก็คือว่าในตัวเส้นสีเหลืองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือกำหนดเป็นแนวพื้นที่นะครับ เส้นขอบเขตของปราสาทพระวิหารที่จะคืนให้กับทางกัมพูชาครับ
หมายความว่าเป็นพื้นที่บริเวณใกล้เคียงนะคะ
ใช่ครับ
รอบปราสาทพระวิหาร
ครับ
อย่างนั้นเนี่ยคือจากที่ท่านอธิบดีพูดก็คือว่ากัมพูชาก็ได้ยอมรับในรั้วที่เรากั้นไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ต่อมาอีก 50 ปี ท่านรองปลัดคะในฐานะผู้เชี่ยวชาญฝ่ายกัมพูชาค่ะ พอจะเข้าใจความรู้สึกของกัมพูชาไหมว่าผ่านมา 50 ปีทำไมถึงเพิ่งจะมาฟ้อง ไม่ใช่ฟ้องรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขออนุญาตเรียนนี้ครับว่า เราต้องย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับก่อนที่รัฐบาล ชุดของท่านนายกยิ่งลักษณ์จะมารับหน้าที่เนี่ย ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าช่วงนั้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาค่อนข้างจะมีปัญหา นะครับโดยเฉพาะ ปัญหาบริเวณตามแนวชายแดน มันก็เกิดความตึงเครียดโดยเฉพาะที่บริเวณ พื้นที่ปราสาทพระวิหาร สาเหตุที่เกิดความตึงเครียดกันขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าทั้งสองฝ่าย คือไทยและกัมพูชาเนี่ย มีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของเขตอำนาจอธิปไตย คือในเรื่องของเขตแดนนะครับ เมื่อมีความเห็นไม่ตรงกันก็นำไปสู่ของการ ใช้กำลังทหารก็เกิดการปะทะกันตั้งแต่เดือนตุลาคม 2551 เป็นต้นมาก็เริ่มมีการปะทะกันมาเป็นระยะระยะนะครับจนกระทั่ง ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2554 เมื่อการปะทะมันเริ่มมีความรุนแรงมากขึ้น ฝ่ายกัมพูชาก็เลยได้นำเรื่องนี้เนี่ยไป ยังรายงานต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือเราเรียกกันว่า UN นะฮะ UNSC นะครับ ในช่วงนั้นรัฐบาลไทยก็ได้ส่งท่านรัฐมนตรีต่างประเทศในขณะนั้นก็ไปชี้แจงต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ นะครับเมื่อเราได้ชี้แจงเนี่ยทางคณะมนตรี ความมั่นคงสหประชาชาติในขณะนั้นก็ได้ออกเป็นแถลงการเป็น press statement นะซึ่งก็มีอยู่ 3 ประเด็นด้วยกันเรียกร้องคือ 1 เรียกร้องให้ไทยและกัมพูชาใช้ความอดกลั้นนะครับก็คือว่า อย่าโมโหวู่วามแล้วเข้าไปปะทะกันต่อ 2 ขอให้หยุดยิงโดยเร็ว และอันที่ 3 ก็ให้ทั้งสองฝ่ายหันมาเจรจากันโดยให้อาเซียน เป็นคนกลางที่มีบทบาทในการสนับสนุน อย่างไรก็ตามเดือนกุมภามาเนี่ยกระบวนการเหล่านี้ ก็อาจจะมีอุปสรรคนะครับ ก็ยังเกิดเหตุการณ์ปะทะกันต่อไปอีกนะครับ ในช่วงที่ เรียกว่าไม่ใช่ตรงบริเวณปราสาทพระวิหารแต่เป็นตามแนวชายแดนที่ปราสาทตาเหมือนธมกับปราสาทตาควายซึ่งอยู่ในเขตของจังหวัดสุรินทร์ ตรงนั้นก็ห่างจากปราสาทพระวิหารไปประมาณสัก140 กิโลเมตรนะครับ มันก็เหมือนกับเป็นฟางเส้นสุดท้ายเพราะว่า ในเดือนวันที่ 28 เมษายนเมื่อมีการปะทะรุนแรงขึ้น กัมพูชาเขาเลยตัดสินใจนะครับว่าเมื่อสองฝ่ายเนี่ยมีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องเขตอธิปไตย กัมพูชาก็เลยนำเรื่องนี้ไปที่ ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือที่เราเรียกกันว่าศาลโลกนะครับ กัมพูชาไปยื่นคำขอ ต่อศาลโลกให้ตีความคำพิพากษาปี 2505 นะโดยอ้างว่า คำพิพากษาเดิมอย่างที่เมื่อกี้ท่านพิธีกรได้บอกมีความไม่ชัดเจน และไทยก็ยังไม่ได้บัตรตามคำพิพากษาเดิมเพราะฉะนั้น จึงมีความจำเป็นที่จะต้องขอให้ศาลโลกตีความคำพิพากษาเดิมนะฮะและเพื่อให้เกิดความชัดเจนขึ้น ผมขอเรียนว่าคำกล่าวอ้างของกัมพูชาอันนี้ไม่ถูกต้องทั้งในแง่ของข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายครับ
เท่าที่ดิฉันเข้าใจนะคะก็คือว่า ในอดีตเนี่ยตั้งแต่หลังจากที่ศาลโลกได้มีคำพิพากษาออกมานะคะเมื่อปี 2505 ประเทศไทยประกาศไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเหมือนกับถ้าเราพูดภาษาง่ายๆก็คือว่าเราจะไม่ไปศาลโลกอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะที่กัมพูชารื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่ทำไมประเทศไทยต้องเข้าไปต่อสู้และการที่ประเทศไทยเข้าไปต่อสู้เนี่ยนะคะถือได้ว่าเรายอมรับอำนาจศาลโลกไปโดยปริยายหรือไม่ท่านทูตมีความเห็นในเรื่องนี้อย่างไรคะ
ขอเรียนอย่างนี้ครับ คดีในศาลโลกที่จะฟ้องกันเนี่ยนะครับแบ่งได้เป็น2ประเภท ประเภทหนึ่งก็คือการฟ้องคดีใหม่ขึ้นมาเลย อีกประเภทหนึ่งคือการฟ้องคดีตีความ กัมพูชาเนี่ยในปัจจุบันไม่อาจจะฟ้องไทยที่ศาลโลกในคดีใหม่ได้ เพราะเราไม่ได้รับอำนาจศาลโลกแล้วตั้งแต่หลังคดีพระวิหาร แต่ในครั้งนี้กัมพูชาอ้างว่าคำขอของตัวเองคือคำขอให้ตีความคำพิพากษาเดิม ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นศาลก็จะ มีอำนาจพิจารณาได้นะครับ ในกรณีนี้ถ้าเราไม่ไปปรากฏตัวหรือไม่ส่งเอกสารโต้แย้งเนี่ย ศาลก็จะสามารถพิจารณาความโดยฝั่งกัมพูชาฝ่ายเดียวนะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไปตัดสินเห็นไปในทางของกัมพูชาโดยเราไม่มีสิทธิ์ไม่มีโอกาสที่จะชี้แจง มุมมองของเราเลยแล้วเมื่อตัดสินออกมาแล้วก็จะมีผลผูกพันนะครับ ส่วนที่ว่าถ้าเราไป ปรากฏตัวหรือส่งเอกสารโต้แย้งเนี่ยไปสู้คดีจะเป็นการรับอำนาจศาลโดยปริยายหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็ขอเรียนว่าไม่เป็นเช่นนั้นนะครับในทางตรงกันข้ามเราโต้แย้งนะครับต่อศาลว่าคำขอของกัมพูชาไม่เข้าเงื่อนไขของคำขอตีความดังนั้นศาลจึงไม่มีอำนาจพิจารณาและกัมพูชาก็ไม่มีอำนาจฟ้องครับ
ก็คือว่าเราจะไปสู้ในประเด็นนี้นะคะแต่ในเรื่องของการยอมรับอำนาจศาลโลกไม่เกี่ยวกันเป็นคนละประเด็นกันนะคะทีนี้ อย่างที่เมื่อกี้ท่านรองปลัดได้กล่าวถึงในเรื่องของมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆคดีนี้เริ่มต้นตั้งแต่รัฐบาลสมัยท่านนายกอภิสิทธิ์นะคะ
ครับ
คดีนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาอยู่ซึ่งปัจจุบันก็ได้เปลี่ยนรัฐบาลแล้วเป็นรัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์นะคะไม่ทราบว่าการเปลี่ยนรัฐบาลจะมีผลต่อแนวทางการต่อสู้คดีของไทยหรือว่ามีการเปลี่ยนตัวข้าราชการเปลี่ยนตัวบุคคลที่รับผิดชอบในคดีนี้หรือไม่คะ
ครับ ครับผมขออนุญาต เล่าลำดับความอย่างนี้นะครับว่า ตั้งแต่ กัมพูชาไปฟ้องกับศาลโลกเมื่อเดือนเมษายน 2554 ในช่วงนั้นในช่วงของรัฐบาลท่านนายกอภิสิทธิ์ก็ได้แต่งตั้งคณะดำเนินคดีปราสาทพระวิหารขึ้นมา 1 ชุดนะครับผมก็ขอเรียนให้รายละเอียดนี้ว่าประกอบด้วยท่านหนึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็โดยตำแหน่งนะครับแล้วก็ ท่านที่2ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เรามีผู้แทนจากกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกกรมแผนที่ทหาร สำนักงานอัยการสูงสุดนะฮะ สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีท่านทูตณกรุงเฮกคือดร.วิริชัยพลาไสยเป็น ตัวแทนของประเทศไทยในการดำเนินต่อสู้คดีนะครับ อันนี้ก็คือหลักๆและนอกจากนั้นรัฐบาลตั้งแต่สมัยท่านนายกอภิสิทธิ์ก็ได้จ้างที่ปรึกษากฎหมายนะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายระหว่างประเทศทั้งหมด3ท่านด้วยกัน นะทั้ง3ท่านนี่ให้มาเป็นช่วยเป็นทนายความของไทยและเป็นที่ปรึกษากฎหมายของเราในศาลโลกนะครับ การจ้างที่ปรึกษากฎหมายนั้นเราก็พิจารณาจากคุณสมบัติแล้วก็ ความสามารถด้านกฎหมายระหว่างประเทศที่โดดเด่นนะฮะ ซึ่งทั้ง3ท่านนี้ก็ได้รับการยอมรับทั้งในระดับสากล แล้วก็แต่ละท่านก็มีข้อเด่นในแต่ละด้านเราก็ดูแล้วก็มาประกอบกันเป็นทีมนะฮะทั้ง3ท่านนี่มีประสบการณ์ว่าความ ในศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเนี่ยมากกว่า100 คดี
อือฮึค่ะ
ก็นับว่าค่อนข้างจะมากนะครับผมอยากจะ เรียนว่าทีมทนายของเราทั้ง3ท่านนี้มีใครบ้างนะฮะ
ค่ะ
ท่านที่1ก็เป็นศาสตราจารย์อเลนเปเล่นะครับและท่านที่2เป็นชาวฝรั่งเศส
ค่ะ
ท่านที่2ก็ศาสตราจารย์เจมส์ครอฟเฟิร์ดนะฮะเป็นชาวออสเตรเลีย ขณะนี้สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะครับแล้วก็ท่านที่3คือศาสตราจารย์ โดนัลด์แมคเรย์ซึ่งเป็นชาวแคนาดา กับนิวซีแลนด์ท่านก็มี2สัญชาตินะครับก็ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทางสมัยรัฐบาลท่านนายกอภิสิทธิ์ท่านได้แต่งตั้งไว้
ค่ะ
แล้วพอมาเปลี่ยนมาถึงรัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็เข้ารับหน้าที่ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงผู้รับผิดชอบเลยนะครับยกเว้นในส่วนที่เป็น ดำรงตำแหน่งเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะก็ต้องเปลี่ยนไปตามตำแหน่งหน้าที่ในรัฐบาล
ค่ะ
แต่ว่า ตัวแทนในศาลโลกคือท่านทูตวีรชัย
ยังเป็นท่านเดิมนะคะค่ะ
นะฮะก็เป็นท่านเดิมนะฮะท่านเดิมเหมือนเดิมและทีมทนายความก็ยังเป็นชุดเดิมอยู่
อื
เพราะเหตุใดเพราะว่าเราต้องการให้มีความต่อเนื่องนะครับเพราะว่าดำเนินคดีมาก็ได้ระยะเวลาหนึ่งแล้ว
ม ค่ะ ค่ะ
และท่านทูตก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ที่เปลี่ยนอีกท่านก็คือเป็นรอง
ตัวแทน
ตัวแทนซึ่งเดิมเป็นท่านอธิบดีอิทธิพรนะครับซึ่งตอนนี้ท่านไปเป็นทูตที่
ค่ะ ค่ะ
เคนยาที่ไนโรบีก็เปลี่ยนเป็นท่านไหนเป็นท่านวัชนันท์นะครับ
ค่ะ
ผมขอเรียนยืนยันว่าทางรัฐบาลนี่ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากในเรื่องความต่อเนื่องแล้วก็สนับสนุนท่านทูตคงทราบดีก็สนับสนุน ในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างเต็มที่โดยเฉพาะ
ค่ะ
ในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของบุคลากรนะครับว่าทางทีมงานต้องการอะไรบ้างเราก็สนับสนุนเต็มที่เพื่อ
คือเต็มที่กับเรื่องนี้
ครับผมครับ
นะคะสำหรับการต่อสู้คดีค่ะท่านทิบดีคะฝ่ายไทยมีขั้นตอนการทำงานในเรื่องนี้อย่างไรคะ
ครับในการต่อสู้คดีนะครับกลไกหลักที่สำคัญก็คือคณะดำเนินคดีซึ่งแต่งตั้งโดยรัฐบาลนะครับ คณะดำเนินคดีเนี่ยนะครับประกอบด้วยผู้แทนส่วนราชการเกี่ยวข้องหลายหน่วยอย่างที่ท่านรองปลัดได้กล่าวไปแล้ว แล้วก็คณะดำเนินคดีเนี่ย จะมีการปรึกษาหารือ กับตัวแทนของประเทศไทยท่านทูตวีรชัยและปรึกษากับ คณะที่ปรึกษากฎหมายระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งเราได้ตั้งจ้างขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วก็ได้มีการหารือกันเป็นระยะระยะนะครับ ในการหลังจากการหารือของคณะดำเนินคดีแล้วเนี่ยนะครับได้มีการนำผลการหารือเนี่ยมาปรึกษากับคณะกรรมการพิเศษนะครับซึ่งประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิ34 ท่านนะครับเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายทั้งภาครัฐและภาควิชาการ หลังจากนั้นก็ยังมีการปรึกษากันอีกโดยมีคณะที่ปรึกษากฎหมายกลุ่มเล็กอีกนะครับเพื่อความรอบคอบที่จะนำ แนวทางการต่อสู้คดีทั้งหมดเนี่ยนะครับมาประมวล นะครับแล้วก็วางแนวทางให้มีความรอบคอบรัดกุม เมื่อได้ กำหนดท่าทีแล้วเนี่ยนะครับทางกระทรวงเทศได้ประมวลทั้งหมดเนี่ยนะครับท่าทีต่างๆเนี่ยเสนอต่อรัฐบาลเพื่อให้ความเห็นชอบนะครับหลังจากรัฐบาลให้ความเห็นชอบแล้วเนี่ยทางกระทรวงเทศก็ได้ประสานไปยัง ตัวแทนคือท่านทูตวีรชัยอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้ กำหนดรายละเอียดเกี่ยวกับแนวทางการต่อสู้ครับในรายละเอียดครับ
แสดงว่ายุทธศาสตร์ต่างๆของประเทศไทยในเรื่องนี้นี่นอกจากกระทรวงการต่างประเทศทีมทนายความชาวต่างประเทศที่เป็นที่ปรึกษาของเราแล้วเนี่ยคือทุกระดับก็คือมีความเกี่ยวข้องหมดสามารถที่จะให้ความเห็นต่อการวางยุทธศาสตร์ในการต่อสู้คดีของไทยได้เป็นระบบใช่ไหมคะแล้วก็ทุกส่วนก็มีความเกี่ยวข้องมี ขั้นตอนการทำงานที่เชื่อมโยงกันนะคะทีนี้เมื่อสักครู่นี้ได้พูดถึงทีมทนายความชาวต่างประเทศนะคะในทางกลับกันค่ะฝ่ายกัมพูชาเขามีการว่าจ้างทีมทนายความชาวต่างประเทศด้วยหรือไม่และทีมเขามีความเข้มแข็งมีความเชี่ยวชาญมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับกัมพูชาเขาก็ว่าจ้างที่ปรึกษานะครับผู้เชี่ยวชาญกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยที่มีความชำนาญความรู้สูงเช่นกัน ก็มี 3 ท่านนะครับ ท่านที่ 1 คือเซอร์แฟรงคลินเบอร์แมนซึ่งเคยเป็นอธิบดีกรมสนธิสัญญาของอังกฤษนะครับ ท่านที่ 2 คือศาสตราจารย์ฌองมาร์คซอเรลจากมหาวิทยาลัยปารีส1ปองเตองซอร์บอน แล้วก็ท่านที่3นะครับคือ คุณรอดมันบุนดี้ซึ่งเป็นทนายความชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงว่าเชี่ยวชาญเรื่องเขตแดนนะครับ ทั้ง3ท่านนี้ความรู้ความสามารถความชำนาญสูงมากนะครับเราก็ ประมาทไม่ได้ครับ
ค่ะนอกจากทีมทนายความชาวต่างประเทศแล้วส่วนคณะผู้พิพากษาของศาลโลกล่ะคะซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญที่จะตัดสินคดีนี้ท่านทูตคิดว่ามีความน่าเชื่อ